สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตน้องพลอยกับน้องเพชรสันตัวนะครับสู้มือมาอัปเดตให้แฟนคลับได้เบิ่งมาพูดคุยพูดจากัน สำหรับมื้อนี้นะครับน้องพลอยน้องเพชรก็อยู่บ้านอยู่ที่ซำสูง เพราะว่า นะครับคุณยายแตนมีธุระ ดังนั้น น้องพลอยน้องเพชรก็เลยนะครับไปอยู่บ้านซำสูงแต่ว่าพ่อจะ คุณยายมาฮอดส่ำนั้นล่ะโอ้ยนะครับ คิดฮอดกันหลาย ยายแตนก็ว่าคิดฮอดหลานไป3 ชั่วโมงหนึ่งก็โอ้ยเหยียบใจสิขาดเพิ่นว่า <laughs> เอานะครับไปเบิ่งความน่ารักน่ารักของน้องพลอยน้องเพชรได้เล่นนะครับได้ใส่รองเท้าแล้วก็ย่างเล่นในบริเวณบ้านนะครับ
อ้าวว้าย โอ้ย ไอพี่เพชรไปเลย เดี๋ยวไปเอาเสื้อมาให้น้องเพชรใส่เหมือนกันหน่อย พูดนะเอ็ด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 ไปพูดไปไอเอ็ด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 ไปเลย พูด พูดตึงตึงตึงโอ้ยตกตมเด้อตกตมเด้อ
ต้องส่งมาใส่เองนะอะไร
ใครล่ะพ่อ
ต้องเพชรแล้ว
หยุดหยุด
หาเอง
โนโนแดง
หารองเท้าใส่
แดงกัดน้องคุณนู่นนู่นไปหาน้อง
ไปไหม
หาเพชรเร็ว
ไปไหม ไหว จัดจัดจัด มาเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน กลับหลังหัน กลับหลังก่อน
อุ๊ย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  อุ๊ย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  <laughs> ว่ะ หายายจ๋าเร็ว หายายจ๋าเร็ว
ลมนะ ลมนะ โอ้ยหลบได้นะหลบได้นะ ว้าย
โนโน
คิดถึงจังเลย เอ้า อ่อนแต่โอ้ยหลายลูกขึ้นเอ้ยลูกขึ้นนั่งโอ้ยมือถือโอ้ยปัดมือปัดมือลูกปัดมือออก อีหลาปัดมือออกลูกปัดมือดินออกเออปัดปัด เออปัดปัดบางยายสอน ปัดออกอย่างนี้ลูก เนี่ย โอเค โอเคหรือยังว้ายคนนี้ก็ปัด ปัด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  ปัดปัดปัดเอ๊ะ เดิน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  แม่ผู้ใดบักขามหน่อยไม่แต่แซ่บเสือผู้ใดต้อยนี่แม่ ฮะ ขามหน่อยไหมเอามันคือว่าดก มันจะเป็นอีกรอบนี้แล้วใช่สีดกไหม
แม่ แม่อันนี้พ่อสิใส่รหัส Wi-Fi
แม่หลง
<laughs>
รู้ที่ตก
ดึงใส่ให้ว่าท่านได้อัน
เออมันไม่ได้มา
มันล็อกหน้าจอ
อ๋อหน้าจอติ
<laughs> จ้ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาแม่เปิดล็อกหน้าจอให้ อย่าไปพุ่นอย่าไปพุ่น
แอะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
ไปขึ้นนอกดาวเล่น เคยขึ้นเวนมือเช้าเนี่ย
หืม ตกเด้อ ตกเด้อ
มันคือบ่ขึ้น
เอาไปแล้ว
เบิ้ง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  เบิ้งของควายยุติ ว้า ว้า ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ เอานี่เอายอดผักเกษตรเอา ไป ไป เอาไปกินกับซุปหน่อไม้เอา ยอดผักเกษตรซุปหน่อไม้เด้อไป เออจ้าจ้าไป กับซุปหน่อไม้เด้อ เร็ว น่าจะแม่นนี่แม่ว่า ครับหน่อย ซุปนี่ก็สิเป็นก้อนซุปนั่นก็สิเป็นดอกที่หลัง ถามซุปเปอร์ดกปีนี้ไหม แต่ว่าต้นนั้นดกอยู่นั่น ต้นนี้ต่ำแซ่บๆ พี่มาพี่มา ไปไปไป เร็วมาเด้อแมวเป้า แมว แมวน้องเพชรแมว แมว ว้าย ว้าย แมวลูกแมวแมว มึงก็น่าบ่อยไม่ย่านเลยบ่ บ่ย่านเลยบ่แมวนี่ ฮะ หยุด น่าพี่ไว้ไปละไว้ไปละ เอาเนี่ย ถามหน่อย กินเลย ยายกิน โอ้ย จมจมจม
ไปชิมเร็ว ไปชิมเร็ว
ถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อยไปกันแล้วบ่ดิ ถามหน่อยเอากินซิมเบิ้ง ซิมเบิ้ง แซ่บปะ มาหาคนละครึ่ง ซิมเบิ้ง ไร มันสมตัว ว้าวเป็น ออน ออนออน ออนออน ออนไปเลยไปเลยไปเร็วออนเร็วเร็ว ออนมาเห็ดย้ายหยัง อะไรลูกอะไร ไปไป ไปเร็วอ่อนไปไป ไป
เจ๊เอาไปให้พ่อเล่แล้ว ได้ละ
ได้ยัง
ได้แล้วจ้ะแม่
จ้ะ
ไปย่างหาเบิ่ง แอะตกตมอีกเด้อนั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวไปเบื้องน้ำนะให้ ซับซับซับ
น้องเพชรมาแล้ว
ตกตม ต้นนั้นนั่นที่ใส่ละคุณ ต้นนั้นเป็นดอก บันไดสวรรค์นั่น หน้าบ้านนั่น วาสนาดี วาสนาดี ไม่ยังนี่ มันหางมิมบ่ อุ้ยหางนก
<laughs>
นกบินออก
บักขามต้นนี้หลายเด้ค่ะแม่บักขามหน่อย
ดกดกสิ
จ้ะ เออ มาเด้อ
สาว สวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ
อ่ำ อ่ำเปรี้ยว อ่ำอ่ำอ่ำ
ในป่ากระเทศในแรกมือน
เปรี้ยว No. No.
และนี่คือบรรยากาศที่หยิบให้พี่น้องมาเบิงโอ้ยเบิงเพิ่นได้ใส่รองเท้าบูทนะครับใส่เข้าไปนี่น่าฮักอีหลีรองเท้าบูทสำหรับน้องพลอยน้องเพชรนี่ใส่แล้วมันเข้าคักอีหลีน่ารักน่ารักนะครับแลนเล่นนะครับความ เป็นเด็กนะครับกำลังเรียนรู้นี่วัยน้องพลอยน้องเพชรนี่เขาเรียกนะวัยกำลังเรียนรู้ ดังนั้น ยายแตนนะครับยายแตนนี่ที่เบิงที่เลี้ยงนี่ ก็สิได้ดูแลนะครับฝึกน้องพาน้องเฮ็ดอันนั้นอันนี้เบิ่งอันนี้อันนั้น ฝึกเว้าฝึกปฏิบัตินะครับโอ้น่ารักน่ารักคุณยายนั่นล่ะเพิ่นก็ว่านั่นล่ะไปขอนแก่น3 ชั่วโมงเหยียบสิตายนะครับชีทอดหลานแห้งพะนะโอ้ยเอานะครับบรรยากาศแบบนี้เฮ็ดให้ทุกคนอมยิ้มอมยิ้ม